สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ คลิปนี้แม่ขาวก็ยังอยู่ที่วัดอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้แม่ขาวสิพามาเลาะริมฝั่งโขงค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศอยู่ริมฝั่งโขงค่ะ อยู่ในบริเวณวัดคือเก่าล่ะจ้ะ ลมแฮงค่ะพี่น้อง ลมหนาวจ้ะ น้ำโขงก็จะลดลงหลายแล้วค่ะ อันนี้เป็นท่าน้ำค่ะพี่น้อง ท่าน้ำท่าเรือจ้ะ สำหรับจัดงานพิธีต่างๆ ค่ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นลอยกระทง หรือว่างานใดๆ ที่เกี่ยวกับทางน้ำอะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมาจัดอยู่ท่านี้จ้ะ มีบันไดทางลง มีบันไดทางลงทางขึ้นนะจ้ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถย่างลงไปเบิ่งได้ค่ะ นี่พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้งามๆ จ้ะ แม่ขาวบ่แน่ใจว่าเป็นดอกอิหยังดอก แต่ว่าก็งามงามค่ะ แบบมันต้องลม เวลาต้องลมน่ะ ลมพัดน่ะงามค่ะพี่น้อง คล้ายๆ ต้นทานตะวัน แต่แม่ขาวบ่แน่ใจว่าแม่นหรือบ่ เพราะว่าดอกมันเป็นสองชั้นค่ะพี่น้อง แต่มันก็บ่ได้มีสีเหลืองค่ะ ลำต้นคล้ายๆ กันซื่อๆ จ้ะ แม่ขาวบ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยัง แต่เห็นมันงาม ก็เลยเก็บภาพมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ เนี่ย ลู่ลมอยู่กับริมตลิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง สุดงามเลยจ้ะ งามค่ะ ส่วนฝั่งที่แนมเห็นอยู่พุ้นก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านของเฮาค่ะพี่น้อง สปป.ลาวค่ะ ก็บ่ไกลปานใดจ้ะ แนมเห็นอยู่ค่ะ ก็จะมีป้ายบอกไว้พร้อมว่าในเขตอภัยทานก็ห้ามจับปลาค่ะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่พบเรือค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้พี่น้อง ลมเย็นดีจ้ะ ได้มาทำบุญ ได้มาชมแม่น้ำโขง ชมจุดพบเรือค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่ขาวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ